นมเปรี้ยวดัชมิล
รีวิวหน่อยครับรีวิว
รสชาติดีไหมเอาแค่นี้ถามง่ายๆเลยรสชาติดีไหม
ดี ดีไหมครับดีไหมครับ
อร่อย อร่อย
สวัสดีครับบอลณดลครับผมและนี่คือคำต้องห้าม
สุดยอดสมกับเป็นพิธีกร
เป็นไง
ใช้ได้
มืออาชีพ
ใช้ได้
แทนพี่เหว่งได้ไหม
แทนพี่ได้แทนพี่เติ๊ดไม่ได้เพราะรายการนี้พี่เติ๊ดคือ the chosen one
โอ้
เขาคือมือหนึ่งของคำต้องห้าม
ก็ไม่ผิดอะไรที่จะพูดแบบนี้
ไม่ผิดอะไร
ครับ
แต่นี่เป็นครั้งที่สองที่บอลมาเล่น
ครั้งที่สองครับครั้งแรกคะแนนค่อนข้างสูสีครับ
สูสีไก่พร้อม
อ๋อเล่นเป็นทีมป่ะ
เล่นเป็นทีม
เป็นทีมคือตอนนั้น performance ผมดีมากแต่มันติดนิดเดียว
ติดที่พร้อม
ไม่พูดอย่างนั้นดีกว่าแล้วน้องอาจจะเสียใจได้จริงๆคือเราช่วยกันดีกว่าน้องก็ทำเต็มที่ครับ
นี่
แปลว่าวันนี้ก็คือแบบตัวคนเดียวละ
ครับ
เล่นเก่ง
เก่งเลยแหละ
แปลว่าถ้ามาตัวคนเดียวแบบนี้แบบไม่มีพร้อมมีโอกาสที่จะทำคะแนนได้สูงกว่าเหรอครับ
แซงพี่เหว่งอ่ะผมว่าผมมั่นใจอ่ะ
โอ้โห นั่นแปลว่าการที่บอลเนี่ยจะมาแข่งรายการนี้ก็ต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี
ผมเตรียมตัวเพราะผมดูบ่อยครับผมชอบดูใช่ครับแต่ผมไม่รู้ว่าตอนเล่นอ่ะผมจะเก่งเหมือนตอนที่ผมดูไหม
เฮ้ยพูดไปเยอะพูดเยอะ
คือตอนที่ผมดูผมรู้สึกว่าเฮ้ยคำอย่างเงี้ย
ครับ
พูดทำไม มันแบบมันง่ายมาก
เก่งเก่ง
ครับแล้วนอกจากจะไล่ดูย้อนหลังเนี่ยเราดูแลตัวเองยังไงบ้างไหมเพื่อมาแข่งวันนี้
ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมแบบ เรียกว่ากินมาเต็มท้องครับ
โอ้ กินอะไรนะ
นมเปรี้ยวดัชมิลครับผม
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆในการดูแลสุขภาพนี่ครับนี่คือนมเปรี้ยวดัชมิล 0% ไขมันถึงเวลาตัดไขมันเติมโปรไบโอติกเพื่อให้มีหุ่น น่ำใจ
มั่นใจ คนไหน
มั่นใจคืออะไรอ่ะ
เพื่อมีหุ่นที่ทำให้มั่นใจขึ้น
ครับ
โดยตัวนี้นะครับเป็นนมเปรี้ยวดัชมิลที่นอกจากจะรสชาติอร่อยแล้วยังสามารถดื่มได้ต่อเนื่องแบบสบายใจเหมาะกับคนที่ใส่ใจสุขภาพครับเพราะว่า 0% ไขมันหวานน้อยและมีโปรไบโอติกแถมยังได้รับรองเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพซึ่งเป็นสัญลักษณ์โภชนาการครับผม
นมเปรี้ยวดัชมิล 0% ไขมันนะครับมีให้เลือกถึง2รสชาติได้แก่นมเปรี้ยวดัชมิล 0% ไขมันรสเวรี่เบอรี่และนมเปรี้ยวดัชมิล 0% ไขมันรสผักผลไม้ครับที่ล่าสุดนะครับเพิ่งมีการเปลี่ยนโฉมใหม่แต่รสชาติเนี่ยยังอร่อยและประโยชน์จัดเต็มเหมือนเดิมเลยแหละครับ
หอมอร่อย หุยได้กลิ่นโปรไบโอติกเลย
มันเป็นยังไงกลิ่นโปรไบโอติกมันเป็นยังไง
โอ้โห
กลิ่นหอมนะ
กลิ่นหอมครับเพราะว่าเบอร์รี่หลายๆอันมารวมกัน
เป็นนมเปรี้ยวที่ผมกินมาตลอดครับ
มึงกินตั้งแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่เด็ก
กูตั้งแต่เด็กมึงกี่ขวบ
คิดว่าประมาณ7-8 ขวบ
กูหก
อุ้ย ผมห้า
กูสี่
พี่ยังดูเด็กอยู่
เหี้ย
เพราะว่าพี่กินอะไรหรือเปล่า
นมเปรี้ยวมิว0% 0% ไข่ดาว
จริง 0%เลยนะเมื่อกี้ได้ยินว่า 0% ไข่ดาวนะ
ได้ยินเหมือนกัน
0% ไขมัน
ไอ้เหี้ยเล่นเกมเหรอ
ไปครับไปเล่นกันเลยดีกว่าครับกับคำต้องห้าม
เย้
จงอธิบายพี่เหว่งมา3 คำ
หล่อใสสดชื่น
เป็นคนที่มีอารมณ์ขบขัน
เอา บอลครับพูดถึงตัวเองหน่อยดีกว่าสัก3 คำ
มีอารมณ์ขบขันตลก
จริงจัง
นั่นแน่ กะจะให้เคิร์ฟแล้วมาพูด strategy เก่าๆ
พี่
ทอมเหรอครับ
ครับผม
อาทอมเป็นคนยังไงครับ
เป็นคนยังไง
น่ารักสดใส อารมณ์ดีมีมาตรฐาน
ใครบอก ใครบอก
ผมเชื่อมั่นในตัวเอง
อ้าวไม่มีเสียงดังเลยเหรอ
พี่เติ๊ดนะครับพี่
ก็ได้
ครับ
เติ๊ด
รอ
เสียงดังนะ
เสียงดัง
เพื่ออะไรอ่ะ
กลัวครับ
เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองไหมครับ
เลเวลสูงเลยครับแล้วบอลล่ะครับ
ไม่ค่อยครับเป็นคน ชายนี
เฮ้ย
่
ระหว่างหล่อกับสวยชอบอะไรครับ
ไม่ชอบครับผมเป็นคนดูคนที่ภายใน
ดูคนที่ภายในพี่เติ๊ดครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าพี่เติ๊ดเนี่ยเป็นนักเรียนนอก
อ๋อ
เรามาเล่นเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันดีกว่าครับ
จัดไปครับผม
หูภาษาอังกฤษว่า
Ear
จมูก
Nose
ตาเติร์ดถามบ้าง
มา
ตาพี่เหว่งแล้ว
อ่ะ ฮะ
ผม
หยิก
เดี๋ยวก็เจ็บแย่หัวหยิกแล้วตัดผมไหมครับ
คลิป
แล้วถ้าไม่คลิปผมอาจจะคลิปอะไรครับ
คลิปไวรัล อะไรวะ เอางี้
ครับ
จงบอกรายการที่ชื่นชอบใน Workpoint ไปสัก2รายการ1 2 3เริ่ม
มาตามนัดครับแฟนพันธุ์แท้ครับเกมแก้จนครับ
อุ้ยไม่มีอะไรกัน
I4E เป็นใคร I4E เป็นใคร
ศิลปินฮะ
ที่ไหน
ทุกที่ฮะ บอล
ครับ
ถ้าเรื่องผวนคำนี่ถนัดไหม
ถนัดเลย
เลท่อ
และ เฉลยกันง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไอ้เติ๊ด ถ้าเรื่องผลคำถนัดไหม
ไม่ถนัด
อ้าวเอาไปไงต่อ อันนี้ตัด หนึ่งคนครับตลกในตำนานที่คุณชื่นชอบหนึ่งคน
ล้อต๊อก
เราต้องมีหนวดไหม
ครึ้มเลย
พี่เติ๊ด
ครับ
4EVE มีกี่คน
ถ้าตัดอ้ายออกไปตัดอ้ายออกไปตัดอ้ายออกไป ว่าไม่ถามอายอยู่ได้
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย อุ้ยเขาบอกพี่ไม่เล่นไม่เก่งอะ
เรื่องมัน ตัด เย้
รอ
เอ้ย
ทุกคน
ผิด
โอ้
อ้าว
โอเคถึงเวลาจริงแล้วนะ
ถามพี่เติ๊ดดีกว่า
พี่เหว่ง
ครับ
รสชาติมันเปรี้ยวไหมเอาแค่นี้
กำลังพอดี
พี่เติ๊ดชอบเปรี้ยวไหมครับหรือว่าชอบแบบ กำลังพอดี
เปรี้ยว
โอ้ ชอบเปรี้ยวเลย
พี่ทอม
มาทอมมา
ทำไมครับ
ชอบแบบ กำลังพอดีหรือว่าบางกรอบ
บางกรอบนี่พิซซ่าหรือเปล่า
พอดีพอดีแบบนี้แหละ
ผมถามพี่เหว่งง่ายๆเลยชอบรสนมหรือรสเปรี้ยวแค่นี้
นม
ไหนลองพูดรสเปรี้ยวสิ
กดดัน
คุยเรื่องโต๊ะนี้
โอเค
โต๊ะนี้ผมต้องไปไหนถึงจะซื้อมันได้ครับ
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ใช่ครับ
ทอมถ้าโต๊ะนี้คือพิซซ่า
ครับ
มึงเลือกแบบไหน
หนานุ่ม
บางกรอบ
เฮ้ยโดนข้างอย่างนี้ได้ไงวะพี่เหว่ง
บอสแม่งแย่งกูอ่ะ
โต๊ะนี้รสเปรี้ยวไหม
ขาวนุ่ม
เฮ้ย
ขาวนุ่ม
ทำไม
ขาวนุ่มต้องเป็นรสอะไรขาวนุ่ม
รส
โอ้ย
บอสออกไปแล้ว
สนุกเว้ยสนุกเว้ย
จัดการบอส
พี่เติ๊ดครับ
ครับ
พี่เติ๊ดเนี่ย ชอบบริโภคนมเปรี้ยวไหมครับ
ผมซื้อทุกวันครับ
โอ้
อยากมีไว้ที่บ้านสักลังหนึ่งจัดให้พี่ได้ไหมครับ
ได้อยู่แล้วครับผมมีเยอะมากที่บ้าน
ซื้อที่ไหนครับ
ผมสต็อกไว้ในตู้เย็นใช่
บอสถามพี่บ้าง
พี่เติ๊ดคิดว่านอกจาก2รสนี้แล้วเนี่ยมันควรจะมีรสอะไรเพิ่มเข้ามาครับ
รสพิซซ่า
เพราะ
เราเปลี่ยน topic กันไหมดีกว่า topic
ได้ครับ
ผมอยากรู้ว่าชีวิตพี่เติ๊ดนี่
คุยเรื่องช้อปปิ้ง
ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงบ้าง
ไลฟ์สไตล์พี่ช้อปปิ้งไง
อ๋อ
แล้วบอลน่ะไลฟ์สไตล์เป็นไงบ้าง
อยู่บ้านครับผมแบบใช้ชีวิตแบบปลูกต้นไม้ เฮ้ย
ตาย
ยัง คำว่าอะไรครับ ผิด
ยัง
คำว่าอะไร
ร้าน
เฮ้ย ไม่ถูกพี่เติ๊ดคำว่าอะไร
อร่อย
ไอ้บอลมันแย่งกูไปอ่ะกูได้บางกอกไปทอมมาแล้วแม่มาใส่หนานุ่มเฉยเลย
เอา
บอลก็แย่งผมจากพี่ไปนะผมกำลังจะปิดเกมพี่แล้ว
อยากแย่ง ไม่มีใครแย่งกูจากมึงได้หรอกนอกจากเมียกู
อุ้ย
อุ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
พี่เหว่ง
พี่เหว่งครับ
ขวดนี้ผมขอเขาได้ไหม
ก็ได้
คุณผู้ชมครับเขากำลังแบบเห็นผมเป็นเนื้อ
ผมถามง่ายๆเลยนะ
คุณผู้ชมครับ
รสผักรวมอร่อยไหม
โอ้
แค่นี้
ยอดเยี่ยม
ว้า
พี่เติ๊ดครับ
อะไรเยอะบอสเดี๋ยวก่อนพี่เติ๊ดครับนอกจากนมเปรี้ยวดัชมิล
ครับ
0% ไขมันแล้วพี่เติ๊ดชอบดื่มเครื่องดื่มอะไรอีกฮะ
ผมไม่หิว
อ้าว
ก็ผมไม่หิวผมคิดไม่ออก
บอลครับตะลึงตึงโป๊ะ
คืออะไร
เขามักจะใช้กับอะไรครับ
เกี่ยวกับจังหวะตบ
อ่ะทำไมเขาจะให้ว่าตึงโป๊ะ
เพราะถ้าเป็นโต๊ะปึ่งอย่างเงี้ย
มันก็จะไม่ได้อ๋อตอนเด็กๆ
ไม่ได้ละไม่ได้
ครับตอนเด็กๆครับผมจะย้อนวัยไป
อ่ะมึงโตมาไง
ใครเลี้ยงครับ
ตาไม่มี มึงจะเสียกูตลอดได้ไงวะ
เลี้ยงดูตัวเองขึ้นมาแล้วพี่เติ๊ดล่ะครับใครเลี้ยง
แล้วจะหาข้าวกินที่ไหน
โรงเรียนไง
ไม่หิว
มี
พี่เติ๊ดเคยเลี้ยงลิงไหมครับ
แน่นอนครับ
เฮ้ย
ฮะจริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
ไม่เคยครับ
อ้าว
แล้วเลี้ยงอะไรบ้าง
สุนัขครับ2 ตัว
อุ้ยน่ารักชื่อ
ชื่อว่า
ไม่มีทางชื่อมีชื่อหมากูอยู่บนนี้ มะลิกะทิครับ
ในนิยายจีนเนี่ย
ครับ
เขามีพระถังซังจั๋งสัวเจ๋งไม่ใช่สัวเถาครับ
เฮ้ย นี่เขาคิดแผนมาตลอดเลยนะ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งตื้อป้วยไก่
ครับ
ตื้อป้วยไก่เนี่ยอ่ะไม่ค่อยได้ยินเลยไปถามพระถังซังจั๋งว่า how much
คำถามคืออะไรนะคือพี่ยาว
ทำไมพระถังซังจั๋งถึงได้ยินแบบนั้น
ช่วยผมด้วย
พี่ว่านะถามง่ายๆ
ช่วย
ยากจังเลยอ่ะ
กันดีกว่า พี่เหว่งครับ
ขอไว้บอร์ดได้ไหมครับ
นมเปรี้ยวดัชมิล
รีวิวหน่อยครับรีวิว
รสชาติดีไหมเอาแค่นี้ถามง่ายๆเลยรสชาติดีไหม
ดี
ดีไหมครับดีไหมครับ
อร่อยอร่อย
ขอบคุณครับ
มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
จง อธิบาย
ครับ
หลังของพี่เหว่งมา3ประโยค3คำพออ่ะ
มีขน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลังของเราต้องมีขนอยู่แล้ว
ของ หลังพี่เหว่ง
โอ้ โอ้ อุ้ยมันแต่มันไกลอยู่นะน่ะ
เราพูดมาก่อนอย่าไปคิดมาก
งอ นั่งหลังค่อมไหมนั่งหลังค่อม
ก็จริง
ใช่ครับ
ช่วงหลังมีปัญหา
ต้องยืดหน่อย
ใช่ครับ
มาอันที่3
ตรง
อ๋อ
แล้วยากว่ะ
คำว่าอะไร
พี่เติ๊ด
ครับ
คำว่าอะไรครับ
คือกดดันน่ะ
กดดัน
ตลอดเลย
ปกติอะ
ยอมครับหมอบ
เฮ้ย
เชี่ยไม่รู้จริง
เลี้ยงลิงไง
หิว
ไม่ใช่ผิด
ผิด
อันนี้หิวคำว่าอะไร
แข็ง
เอ้ย
โอ้โหตึงโป๊ะไงตึงโป๊ะ
ทอมครับ
พี่เหว่งครับ
เชิญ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 เอาเลย
พี่เหว่งครับรู้จักไมเคิลเฟลป์สไหมครับนักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทอง
เขาเป็นนักเทนนิส ที่ชอบเติมน้ำในสระ
พี่เติ๊ดครับเวลาว่างพี่เติ๊ดชอบทำอะไร
ผมอยากถามคุณ
ผมถามก่อนเวลาว่างพี่เติ๊ดชอบทำอะไรอะ
ช่วงไหน
ช่วงว่างๆนะทำอะไร
อย่างตอนเย็นชอบ
ผมว่างหลายช่วง
ตอนเย็นชอบ
นอน
เฮ้ยตายแล้ว
พี่ทอมครับ
ครับน้องบอล
วันนี้ทำอะไรครับ
อ่านหนังสือ Avocado Book ครับ แล้วปกติขับรถไหมครับ
ปกติขับครับแล้วพี่ทอมล่ะครับ
ขับรถครับพี่ขับดีมากด้วย แล้วขับรถบ่อยไหมปกติ
every day
ขับทุกวันเนี่ยแล้วมีปัญหาเรื่องน้ำมันไหม
โอ้
ไม่มึงโอ้ยาวจังอะ
ไม่มีครับยนต์เรื่องอะไรถ้าไม่มีทำไมไม่มีเลย
เป็นรถ EV ครับ
อ๋อ ระหว่างไขมันกับน้ำมันบอสอยากเติมอะไร
คำนี้คือคำว่า refuel
น่าสนใจน่าสนใจบอสปกติชอบดื่มนมเปรี้ยวดัชมิล
ชอบ very berry ครับผมใช่ครับ
รส very berry เนี่ยมันพิเศษยังไงบ้างเล่าหน่อย
โอ้โหเรียกได้ว่ารวบรวมเบอร์รี่นานาชนิดครับไว้ในขวดนี้ครับเชอรี่
แล้วสมมุติว่าเวลาเราจะดื่มเนี่ยนะครับเราสามารถจะ add on ส่วนผสมอะไรลงไปได้ไหมเพื่อให้มันเป็น fusion food
น้ำแข็งครับ
โอ้น่าสนใจมากเลย
ชอบไหมครับ
ชอบสิครับ
เพราะว่าอะไรครับ
อ้าวมันเย็นดี
โอ้ยบอลได้เว้ยเฮ้ยสนุกเว้ย
คำว่าอะไรคำว่าอะไร
เติม
โอ้โห เฮ้ย
เอาเรื่องว่ะไอเด็กคนนี้เฮ้ยมันไม่ธรรมดา
ไอ้พร้อม
กูบอกมึงแล้วมึงไม่ต้องมา
เฮ้ยตอนต้นยังพูดถึงน้องดีอยู่เลยอ่ะคุณราชภัฏคุณด้วย
ไอ้บอลพี่เหว่งไอ้บอล
เฮ้ยใจเย็นพี่เหว่งเดี๋ยวตายพี่เหว่ง
ไอ้บอล
พี่เหว่งครับ
พี่เหว่งยาพี่เหว่งยา
มึงคิดไงกับกู
นับถือ
มึงบอกตัวกับที่ตัวเองมึงมาก่อน
คุณเป็นใคร
เจ้าของเพลงฉลามชอบงับคุณ คุณเคยฟังไหม
ผม
ครับ
สีดำ
คนละคำถาม
พี่เหว่งครับ
ครับ
ช่องโคตรคูลสนุกอย่างไร
โอ๊ตปราโมทย์เพิ่งโดนแม่ว่าเรื่องรถ แม่โอ๊ตบอกว่าซื้อให้ผมขับเหรอ ไอโอ๊ตคนจีนโอเค
พี่เติ๊ดครับยามว่างพี่เติ๊ดชอบทำอะไรครับ
ไปเที่ยวครับ
เฮ้ย ทำอะไรอีกครับ
ขึ้นเครื่องบินครับ
ไอ้ทอม
ครับพี่
สิ้นปีทำอะไร
ไปต่างประเทศครับ
ทำไม
อ้าวอยากเล่นหิมะ
และคุณล่ะ
โอ้ ครับ
คุณล่ะ
ผม
ไอ้พร้อมกูจัดการมันให้แล้ว
ผมเนี่ยนะ
ก็ทำไมไม่ตายสักทีอ่ะ พี่เหว่งครับ
ว่าไง
ปิ๊กกะพลอย
ท่องเที่ยว
โอ้
ผมแค่จะถามว่าเคยดูไหมเคยดูไหม
ชอบ
เคยดูไหม
โอ้โหผมส่องประจำอ่ะ
อ๋อ
บาสกับเวนโกพิกกระพลอย
ครับ
โอ้โห
ใครอีก
เป็นน้อง love ของผม
แล้วพี่เติ๊ดล่ะครับชอบดูน้องไอซ์ธมนวันไหมน้องไอซ์ธมนวัน
ผมพูดเลยนะชอบดู
รู้จัก ทรายเจริญบุระไหม
โอ้สนิทสนม
จงพูดเกี่ยวกับตัวเขามานิดหนึ่งสักสองประโยค
นางนาค
หรือพูดว่าทรายเลยก็ได้
อินทิราเจริญปุระ พี่เหว่งชอบดูละครไหม
ชอบ
เฮ้ยได้ข่าวว่าเคยมีผลงานร้องเพลงประกอบละครนะ
ผมหาดูได้ที่ไหนอะ
เรือนไม้สีเบจถูกไหม
โอ้
โอ้ย
โหยากอ่ะ
เพลง
ยากของพี่ยากเลย
ตาย ตายเอ้ย
ช่อง
โอ้ยสุดยอด
โอ้ย โอ้
โอ้
ย
ยไม่เป็นไรอย่างน้อยของผมกับพี่เติ๊ดบวกกันก็ได้มากกว่าแชมป์
อ๋อเราเล่นเป็นทีมอยู่
ใช่
จริงๆอะเรื่องแพ้ชนะไม่สำคัญแล้วผมดีใจมากที่แบบพี่เหว่งได้คะแนนขึ้นมา
สังเกตดูว่าประโยคที่ว่าแพ้ชนะไม่สำคัญเนี่ยทุกเทปเลยนะคนพูดเป็นคนแพ้
ไม่ชนะก็พูดเหมือนกัน
เอางี้ตั้งแต่เทปนี้ต่อไปใครเป็นแชมป์ทำเหรียญทองให้ดีกว่า
โอ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
้ย
เพราะว่าในเซเว่นก็มีขายช็อกโกแลตเหรียญทอง ห้อยไปคนละเหรียญ
โอเคก่อนไปนะครับคนรักสุขภาพหรือคนที่อยากจะหันมาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายเนี่ยสามารถตามไปซื้อนมเปรี้ยวดัชมิล 0% ไขมันนะครับมาดื่มกันได้ที่หนุ่มสาวดัชมิล 7-Eleven และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับ
แล้วก็บอนซ์มีเพลงใหม่ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
มีซีรีส์ด้วยครับ
โอ้
Jack and Joker ครับผม on วันแรกวันจันทร์ที่ 9 เดือน 9 เวลา 22:45 นครับใช่ครับแล้วก็มีเวอร์ชัน uncut ที่ iQIYI ครับผมฝากด้วยครับ
ครับโอเคได้รอติดตามได้เลยนะครับผลงานบอล
ฝากด้วยฝากบอลแล้วก็น้องๆและเพื่อนๆของเขาหยินวอพร้อม
ครับผม
ครับ
นะครับ
ครับผม
สวัสดีลาไปก่อนวันนี้ thank you
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา